ไปที่สอง นี่เรื่องหมาหมา นะฉีดยาคุมให้หมา โดยที่ไม่รู้ว่าหมา มันเป็น สัตว์ จนมันท้องขึ้นมาอีกจนมันท้องขึ้นมาแล้ว มันออกลูกตามท้องกลม ตายมั้งนะ ตายท้องกลม ไม่ทราบว่า บาป มันติดตามมาหรือเปล่าครับ อาจารย์ผู้ชายแน่เลยว่า บาปมันติดตามมาไหม เราทุกข์ใจไหม มันอยู่ตรงนั้น ถ้าเราทุกข์ใจ ก็มันตามมา มันตามมากับจิตกับใจ ถ้าเราไม่ทุกข์ใจเลย ที่ทำไปนั้นบริสุทธิ์ใจจริงๆสงสารแม่มัน แม่มันตัวเล็กหรือว่าแม่มันจะเจ็บจะป่วย เจตนาดี ไม่อยากให้มันเลี้ยงลูกเหนื่อยอย่างเงี้ยนะก็เลยไม่อยากให้มันมีก็เลยทำถ้าเจตนาบริสุทธิ์มันก็ไม่ตามมากวนใจ แต่ถ้าว่าเจตนาของเราไม่บริสุทธิ์มันก็จะตามมาตามจิตตามใจมานึกถึงที่ไรก็เราเคยฆ่าหมาว่า เราเคยฆ่าหมาว่า แล้วทำยังไง ทำความดีวิธีแก้ไข ไอ้ที่เรามันตามมาไหมคือดูว่าเราคิดถึงเรื่องนี้อีกไหม คิด เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แล้วจิตหดหู่หรือว่าจิตผ่องใสหรือว่าจิตเฉยๆจิตหดหู่ทุกทีเลยมันเหมือนมีความผิดอยู่ตลอดเวลาเป็นตราบาป รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิดถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันตามมาวิธีการแก้ไขคือทำความดี ทำความดีขึ้น อย่างเช่นมาถือศีล ยกบุญให้หมา ถือศีลบ่อยๆเข้ามันมั่นใจ อย่างพระนี่บวชให้เลยเนอะบวชให้หมาบวชให้เดรัจฉานทั้งหลายเลยละ ที่เราเคยกลั่นแกล้งเคยทรมานเคยฆ่ามันตายด้วยซ้ำไป พวกสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ในกรณีที่เราบวชแล้วบอกฉันยกบุญที่บวชให้แกเลยเนอะ พอยกให้บ่อยๆมันมั่นใจ บอก เดรัจฉานทั้งหลายที่ตายไป น้อยตนน้อยตัวนักที่จะมีบุคคลที่เป็นมนุษย์บวชและอุทิศบุญให้มันเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่มาตายย้อนฉันถือว่าพวกแกมีบุญ ฉันบวชเป็นพระมานี่โอ้ฉันไม่ได้เห็นเธอต่ำต้อยเลยนะ เขาบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ฉันก็บวชทดแทนบุญคุณพวกเธอด้วย เพราะพวกเธอนี่มีค่าเท่ากับพ่อกับแม่ของฉันเชียวนะ ดังนั้นเธอจะไม่ยกโทษให้ฉันนี่โอ้ใจดำแล้ว เนอะ ต่อไปพอทำอย่างนี้มากๆเข้ามั่นใจว่า พวกเธอทั้งหลายนั้นเป็นผู้มีบุญอันสูงส่ง ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เรายังสามารถเรายังคิดที่จะอุทิศบุญ จากการที่ว่ามาถือศีลมาบวชให้กับพวกเธอเพราะฉะนั้นพวกเธอจะไม่ยอมอโหสิกรรมหรือไม่ยกโทษให้เรานี่โอ้พวกเธอใช้ไม่ได้แล้วเราตำหนิกลับเลยนะเรียกว่าจิตของพวกเธอนั้นอาฆาตจองเวรเกินไปนะ พอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บต่อไปพอนึกถึงหมาถึง สัตว์ทั้งหลายที่เราเคยทำมา ไม่ติดใจเลยว่า ปิติแทนพวกแกซะอีกแน่ โอ้ยพวกแกนี่ดีนะนี่ เจ้ากรรมนายเวรของแกฉันเชื่อเลยว่าแกต้องมีคนอื่นที่กลั่นแกล้งทำร้ายแกมาหลายภพหลายชาติแต่จะมีสักชาติใดชาติหนึ่งบ้าง ที่ว่ามาบวชอุทิศบุญให้แกมาถือศีลอุทิศบุญให้แก มาถวายทานอันประณีตอันอย่างดีนี้อุทิศให้แกเพราะฉะนั้น อย่าจองเวรเราเลยเนอะ เราไม่มีเจตนา ถ้าจิตของเรานั้นได้รู้จักพระพุทธเจ้าก่อนหน้านี้ เราคงจะไม่เบียดเบียนพวกเธอเลยละ เนี่ย ถ้าอย่างนี้เรียกว่าไอ้ที่มันติดตามมาหมดกัน หมดได้จริงๆหมดความลังเลสงสัย หมดความกิ่งเกงแล้วว่ามันจะหมดไม่หมดนอยังจะจังตามอีกไหมนอเราไม่ทุกข์ใจแล้วนี่ถือว่าหมดกันหมดกัน ทุกวันนี้เราไม่ติดใจกับดวงวิญญาณใดๆที่ว่า จะได้รับจากเราน้อย หรือว่าไม่ได้รับจากเราบอกเราให้ทุกคนในเมื่อเธอไม่มีสิทธิ์จะมาได้ถือว่าเป็นบุญของเธอเองเธอได้มากก็เป็นบุญของเธอเองเธอไม่มารับก็ช่วยไม่ได้ ถือว่าเธอนั้นตกต่ำเองนั้นเราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วในชีวิตของเราอย่างนี้ มันก็เลยเกิดการหลุดได้อันนี้ไม่ยากนะขอให้อาจารย์ ทำความดีไปมากๆและความดีแต่ละเรื่องแต่ละครั้งให้แกเลย ให้แกไป